อ่ะดิว
อ่ะ
อ่ะดิวเล่าเรื่องความซวยของดิวครับ
ของของกูจะเป็นแนวอุบัติเหตุเด็กๆนี่คือจะอุบัติเหตุเยอะมากเป็นอ่ากูมีพี่น้องสามคนมีพี่โดน้องดิวน้องดี้ก็มีครั้งหนึ่งไปดูน้องดี้น่ะรำน้องดี้เรียนนาฏศิลป์เขาก็ไปรำพวกกูก็ไปดูก็มีมีกูมียายมีแม่มีอ่าลูกพี่ลูกน้องสี่คนน้องขึ้นไปรำละน้อยน้อยนี่หน่อยรำไปรำไปข้างหน้านั่งกันสี่คนสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเฮ้ย หูกูแตกเลือด
ทำไมอะทำไม
บานเกล็ดกระจกบานเกล็ด กระจกบานเกล็ดข้างบนน่ะ
เออ
แม่งร่วงใส่หัวดิ ไอ้เหี้ย
คนคนเป็นพันนะที่นั่งดูอ่ะว่า
เป็นพันดิวคนเดียวโดน
เออ
แล้วทุกคนกรี๊ดแบบ ต่อไปเป็นเกี่ยวกับมอไซค์ตอนนั้นเป็นมหาลัยปีหนึ่งกูก็เดินทางไปกลับจากโรงเรียนกูขี่ขี่มอไซค์ไปกับเพื่อนกูชื่อไอ้บีดอ่าไอ้บีดก็ขี่มอไซค์ปกตินี่แหละประมาณความเร็ว
อ่า
สามสิบ สี่สิบ จะแวะเติมน้ำมันข้างหน้าอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรถึงละสักพักหนึ่งปุ๊บมีก่อสร้างขับรถตัดหน้าชนโค้มร่วงตุ้มไอ้บีดขึ้นมาไม่เป็นไรเลยกูแขนหัก
อ่า เออ
แล้วกูใส่เฟือกขับอยู่สี่สิบ แล้วพอใส่เฟือกใช่ปะใส่ได้ประมาณสิบห้าวันเฟือกเหม็นเยี่ยมอาบน้ำไม่ได้ตัดเฟือกออกไปหาหมอหมอด่าหมอด่าประมาณว่าแบบเรื่องของคุณนะครับคุณทำตัวคุณเองนะครับทุกวันนี้คือกูหงายมือไม่ได้
จริงเลย
เนี่ยสุดแล้วเนี่ย ต่อไปเป็นเทศกาลถือกระทงเดินถือกระทงก็จะไปลอยกระทงปกติเนี่ยแหละคนก็ต่อแถวกัน
เออ
เออกูว่าจุดธูปจุดเทียนขอพรยืนรอจะลอยปุ๊บลุงกูข้างหน้าลอยอยู่โอเคก็เดินโอ้ลอยเสร็จแล้วเนอะจะเสร็จยังโอเคเสร็จแล้วปุ๊บลุงลุกขึ้นยืนกระทง
โดนใคร
ตาเกือบบอด
โดนมึงอะนะ
ใช่เนี่ยเป็นแผลเป็นอยู่เลยตรงหางตาเนี่ย อันนี้แบบนั่งอยู่บ้านเฉยๆเลยดูทีวีวันเสาร์ดูการ์ตูนสิบโมงเช้าจำได้นั่งขัดสมาธิเนี่ยโอเคดูไปแล้วเรื่องนึงก็เรื่องนึงก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงใช่ป่ะโอเคเมื่อยว่ะเปลี่ยนท่า กรอบหัวเข่าหัก
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรกันหนาเนี่ยมึงอะไอ้เหี้ยร่างกายมึงดีอยู่ปะเนี่ย
เนี่ยลูกสะบ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ตกไปอยู่เนี่ย ไม่มีใครอยู่บ้าน ช่วยด้วยช่วยด้วยตะโกนอย่าหามกูส่งโรงพยาบาลมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บหมอก็แบบจะเอ็กซเรย์
อืม
ก็คือกระดูกอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแต่หมอให้กูเอ็กซเรย์ท่าเนี้ยซึ่งมันขยับไม่ได้อะมันมันติดกระดูกกระดูกไม่อยู่เนี้ยลูกสะบ้าหมอมันทำไม่ได้จริงว่ะไม่รู้ทำไงสักพักอ่าจะขึ้นเตียง
เออ อืม
กรอบเข้าที่หาย หมอหมอเหากูโกหก อันนี้เหี้ยจัดเลยเด็กๆกูชอบกินถั่วมากเด็กๆเป็นถั่วแบบอ่าถั่วแปบเขาเรียกถั่วอะไรที่บังชอบขายอ่ะกินกินใช่ป่ะเอออร่อยจัดโอ้ยกินเป็นกำเลยปุ๊บปุ๊บถั่วติดจมูก
เหรอ เออ
แล้วก็เอานิ้วแคะแคะคราวนี้อักเสบแล้วแบบน้ำมูกไหลน้ำมูกน้ำไปโดนถั่วถั่วพอง ไปโรงพยาบาลหมอขำเกือบตาย หนูกินถั่วทางจมูกเหรอ โคตรควายเลยสัสโอ้ยตอนนั้นคือแม่รู้แล้วแม่ดูดวงคือไอ้ลูกชายคนกลางเนี่ยคนซวยหาพระรอดมาแขวนให้มีอยู่วันหนึ่งจะไปหาแม่เต้นอาราบิกที่คาฟูตรงข้ามเซียอืมมีสี่คนนะมีอ่าลูกพี่ลูกน้องแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึงแล้วก็มีพี่โดแล้วก็กูจูงมือกันข้ามถนนมันจะมีสองฝั่งใช่ปะฝั่งแรกข้ามถนนก็จูงมือไอ้เหี้ยเราน้องสุดพวกพี่ๆก็จะจับให้เราไปอยู่หางแถวพวกพี่ๆจะอยู่หัวแถวแล้วก็พาข้ามปึ๊บเลนแรกผ่านไปพอเลนที่สองไอ้ดิวมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกลับมาอีกฝั่งหนึ่งปึ๊บแล้วก็ข้ามถนนพอข้ามไปได้ครึ่งหนึ่งอ่ะกูสะบัดมือแล้วก็วิ่งฟูก็เสียงตุ้มกูโดนรถชน
อ่า อ่า
พระรอดหาย อ่ะเออของกู
เทพเทพเทพซวย
ประมาณมอต้นเคยเคยเล่นหนีกันมาแบบว่าแบบเฮ้ยเวลาเราอยู่ริมทางแล้วแบบเฮ้ยตกไม่ตกตกไม่ตกตกไม่ตกอะไรอย่างงี้กูโดนอยู่ตรงตึกเพื่อนมาเล่นเฮ้ยปุ้งไหลหลุดสิ
อ่า อ่า เฮ้ย
โอ้
ไอ้นี่ ไอ้นี่ตัวมึงบางไงวะ บางเกินไปไอ้เนี่ย
ขับมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกไอเราก็ไม่รู้หรอกว่ารถมอเตอร์ไซค์แม่งมีเกียร์เฮียเกียร์อะไรมั่งเราก็ไปอ่ะสตาร์ทหัดสตาร์ทแท็กบึ้นบึ้นบึ้นปกติใช่ป่ะตบเกียร์หนึ่งโอเคอย่างนี้ติดเกียร์สองอย่างนี้โอเคเรากลับเกียร์ N ปุ๊บอ่ะลองเบิ้ลดูบึ้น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 ตบเกียร์หนึ่งปุ๊บยกล้อ แล้วไปชนกับประตูบ้านที่มันเป็นแบบประตูกระจกบานใหญ่ๆอย่างเงี้ยตุ้มแล้วแบบกระจกไม่แบบ โอ้เลือดเต็มตัว โอ้ยอันนี้จะเป็นแบบไปเข้าค่ายเข้าค่ายภาษาอังกฤษไปไปสามวันสองคืนวันแรกก็แบบไปนอนแบบเพื่อนนะเฮลเฮลอ่ะก็อยู่ในห้องด้วยกันปกติมีคนหนึ่งอ่ะป่วยนิดนึงไม่สบายแล้วแบบเล่นเล่นน้ำลายใส่บูบูใส่ทุกคนเลยวันต่อมากูเป็นไข้หวัดใหญ่ กลับโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลสามคืน ฉีดยาอยู่โรงพยาบาลบีแคร์ ก็นักเรียนตอนนั้นประมาณปสามปสี่ก็วิ่งเล่นแปะแข็งกันในโรงเรียนที่สนามวิ่งแปะแข็งเนี่ยจะมีศาลาไม้อันหนึ่งวางอยู่ตรงกลางกลางสนามเลย
เออ
กูไม่ไหวกับเรื่องของมึงทุกเรื่องเลย
กูวิ่งวิ่ง วิ่ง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 เล่นกันแล้วคราวนี้มันมีอีกตัวหนอนตัวหนึ่งอะที่แม่งไม่ลงบล็อกอะแม่งกระเดิดขึ้นมา กูวิ่งสะดุดตรงตรงด้านเนี่ยชนกับเสาศาลาพอดีเลยโอ้ยกูเลือดท่วม คุณครูแบบเว้ยเว้ยคุณครูตกใจมากพาไปห้องพยาบาลถอดเสื้อกูเอาเสื้อกูไปซักเพราะว่าเลือดมันเยอะมากไงเอาเสื้อกูไปซักเสร็จเอาเสื้อนักเรียนผู้หญิงมาให้กูใส่
ว่าน่าโตนะ
แล้วปล่อยกูไปเรียนต่อ ไม่มีคอซองอ่ะ แล้วกูไปนั่งเรียนมีคอซองอยู่คนเดียวอ่ะเพื่อนด่าว่าไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด จะร้องไห้เนี่ย